ในคริสตจักรที่เต็มไปด้วยความแตกต่างทั้งความคิดความเชื่อและวัฒนธรรม พระเจ้าไม่ได้เรียกให้เราตัดสินกัน แต่ให้เรายืนหยัดในพระคุณและใช้ชีวิตที่พอพระทัยพระองค์ พระคัมภีร์ในโรมบทที่ 14 ของวันนี้จะหนุนใจเราว่าสิ่งที่สำคัญกว่าการเป็นฝ่ายที่ถูกต้องนั้น คือการที่เราเรียนรู้ว่าจะรักกันในความแตกต่างได้อย่างไร เพราะว่าสุดท้ายครับเราแต่ละคนจะต้องเป็นผู้ที่ยืนอยู่ต่อพระบัลลังก์ของพระเจ้า และต้องรับผิดชอบต่อชีวิตของเราเป็นอันดับแรก
CGN Thai.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Living Life ครับ วันนี้เราจะมาศึกษาพระวจนะและเฝ้าเดี่ยวด้วยกันกับผมนะครับ เมธาเกรียงปริญญากิจ และข้อพระคำสำหรับวันนี้คือโรมบทที่ 14 ข้อที่ 1 ถึง 12 โดยผมให้ชื่อหัวข้อว่าเราจะไม่ตัดสินกันแต่ยืนหยัดในพระคุณ
โรมบทที่ 14 ข้อ 1 ถึง 12
จงต้อนรับคนที่ยังมีความเชื่อน้อยอยู่ แต่ไม่ใช่เพื่อให้โต้เถียงกันในเรื่องที่เป็นความคิดเห็นส่วนตัว คนหนึ่งถือว่าจะกินอะไรก็ได้ แต่อีกคนหนึ่งที่มีความเชื่อน้อย ก็กินแต่ผักเท่านั้น อย่าให้คนที่กินนั้นดูหมิ่นคนที่ไม่กิน และอย่าให้คนที่ไม่กินตัดสินคนที่กิน เพราะว่าพระเจ้าทรงยอมรับเขาแล้ว ท่านเป็นใครจึงกล่าวโทษบ่าวของคนอื่น บ่าวคนนั้นจะตั้งมั่นหรือจะล่มจม ก็สุดแล้วแต่นายของเขา และเขาจะตั้งมั่นแน่นอน เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสามารถให้เขาตั้งมั่นได้ คนหนึ่งถือว่าวันหนึ่งดีกว่าอีกวันหนึ่ง แต่อีกคนหนึ่งถือว่าทุกวันเหมือนกัน ขอให้ทุกคนมีความแน่ใจในความคิดเห็นของตนเถิด คนที่ถือวันก็ถือเพื่อถวายพระเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า คนที่กินทุกสิ่งก็กินเพื่อถวายพระเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะเขาขอบพระคุณพระเจ้า และคนที่ไม่กินก็ไม่กินเพื่อถวายพระเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า และยังขอบพระคุณพระเจ้า เราไม่ได้อยู่เพื่อตัวเอง และเราไม่ได้ตายเพื่อตัวเอง ถ้าเรามีชีวิตอยู่ ก็เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และถ้าเราตายก็เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นไม่ว่าเรามีชีวิตอยู่หรือตายไปก็ตาม เราก็เป็นคนขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะเหตุนี้เอง พระคริสต์สิ้นพระชนและคืนพระชนอีก เพื่อจะได้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของคนตายและคนเป็น แต่ตัวท่านเล่า ทำไมจึงกล่าวโทษพี่น้องของท่าน หรือท่านผู้เป็นอีกฝ่ายหนึ่ง ทำไมท่านจึงดูหมิ่นพี่น้องของท่าน เพราะว่าเราทุกคนต้องยืนอยู่หน้าบัลลังก์พิพากษาของพระเจ้า เพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เรามีชีวิตอยู่ตราบใด ทุกคนจะคุกเข่ากราบเรา และทุกลิ้นจะสรรเสริญพระเจ้า ฉะนั้นเราทุกคนจะต้องทูลเรื่องราวของตัวเองต่อพระเจ้า
พระธรรมตอนนี้คือส่วนต่อเนื่องจากบทที่ 13 ที่ผมได้แบ่งปันไปเมื่อวานนี้ หลังจากที่อาจารย์เปาโลได้ย้ำถึงการดำเนินชีวิตอย่างเครื่องบูชาที่มีชีวิตด้วยการแสดงออกมาเป็นความรักต่อเพื่อนบ้านนั้น วันนี้เราจะมาเห็นว่าความรักนั้นควรจะแสดงออกมาอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเมื่อเราต้องอยู่ร่วมกันกับผู้เชื่อที่มีความแตกต่างจากเรา ในคริสตจักรยุคแรกในกรุงโรมเนี่ยมีทั้งผู้เชื่อที่มาจากพื้นฐานของการเป็นคนยิวเติบโตมากับธรรมบัญญัติของโมเสสและผู้เชื่อที่เป็นคนต่างชาติครับที่มีวิถีชีวิตแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง คนยิวก็อาจจะยึดถือเรื่องราววันสำคัญหรืออาหารบางชนิดที่เป็นหลักปฏิบัติที่ตกทอดกันมา ขณะที่คนต่างชาติครับอาจจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีผลต่อความรอดในพระคริสต์ไม่จำเป็นต้องทำถึงแม้ทั้งสองกลุ่มนั้นจะรักพระเจ้าแต่บางครั้งก็อาจจะเอาความคุ้นชินความคุ้นเคยของตัวเองไปตัดสินกันและกันได้และนี่คือสิ่งที่เปาโลได้เตือนในโรมบทที่ 14 ข้อที่ 1 บอกว่าจงต้อนรับคนที่ยังมีความเชื่อน้อยอยู่และไม่ใช่เพื่อให้โต้เถียงกันในเรื่องที่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวใครคือคนที่มีความเชื่อน้อยครับที่อาจารย์เปาโลได้พูดถึงในข้อนี้ผู้ที่มีความเชื่อน้อยในบริบทนี้คือคนที่ได้รับความรอดแล้วผ่านทางพระเยซูคริสต์แต่ยังคงยึดถือธรรมบัญญัติต่างๆซึ่งพระเยซูได้ทรงมาทำให้สำเร็จสมบูรณ์ไปแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกินหรือการถือวันต่างๆและต้องขอย้ำตรงนี้นะครับว่าความแตกต่างตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของธรรมเนียมการปฏิบัติตัวในคริสตจักรที่ไม่ใช่เรื่องของพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องในการดำเนินชีวิตหรือเป็นเรื่องของความบาปซึ่งพระคัมภีร์ได้ให้หลักการที่ชัดเจนไว้แล้วในตอนอื่นๆดังนั้นโรมบทที่ 14 ข้อ 3 เปาโลจึงบอกว่าอย่าให้คนที่กินนั้นดูหมิ่นคนที่ไม่กินและอย่าให้คนที่ไม่กินตัดสินคนที่กินเพราะว่าพระเจ้าทรงยอมรับเขาแล้วชัดเจนไหมครับความแตกต่างเหล่านี้นะไม่ใช่เป็นเรื่องของความบาปหรือการไม่กลับใจซึ่งพระเจ้านั้นเป็นผู้ที่ปฏิเสธแต่เป็นเรื่องปลีกย่อยในการปฏิบัติภายนอกที่ไม่กระทบกับความรอดเพราะว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่พระเจ้าทรงบอกว่าพระเจ้าทรงยอมรับเขาเรียบร้อยแล้วแต่กระนั้นเองครับสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นความแตกต่างในวิถีปฏิบัติของสมาชิกในคริสตจักรยุคแรกก็ได้กลับกลายเป็นเหตุให้เกิดความตึงเครียดขึ้นมาซึ่งเมื่อทุกคนมาอยู่ร่วมกันในบริบทของคริสตจักรและมีความแตกต่างกันและเราเห็นสิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นในคริสตจักรยุคปัจจุบันด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าเมื่อเรามองดูคริสตจักรของเราก็มีทั้งคนที่มีพื้นฐานแตกต่างกันมาอยู่ร่วมกันเช่นเดียวกันเช่นนายกนะครับอาจจะเติบโตมาในครอบครัวคริสเตียนมีวิธีปฏิบัติในรูปแบบหนึ่งขณะที่นายขออาจจะเติบโตมาในคริสตจักรเช่นเดียวกันแต่อาจจะมีแนวปฏิบัติที่แตกต่างกันขณะที่อาจจะมีคนอื่นๆที่เข้ามาเติบโตมาในระบบศาสนาความคิดวิถีชีวิตแบบอื่นๆแต่ทั้งหมดก็ได้กลับใจมาเชื่อพระเยซูคริสต์เข้ามาในคริสตจักรในภายหลังดังนั้นถึงแม้ว่าทุกคนจะได้รับความรอดจากพระเยซูคริสต์แล้วก็จริง แต่เมื่อทุกคนมาอยู่ร่วมกันด้วยพื้นเพที่แตกต่างกันเมื่อมาอยู่ร่วมกันในคริสตจักรความแตกต่างในวิถีปฏิบัติต่างๆก็อาจจะนำไปสู่การโต้เถียงกันในเรื่องที่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเช่นเดียวกับในคริสตจักรยุคแรกเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้เห็นแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในคริสตจักรยุคแรกก็ไม่ต่างกับสิ่งที่เราเผชิญอยู่ในปัจจุบันดังนั้นเราควรจะมีท่าทีอย่างไรบ้างมี3สิ่งครับที่เราสามารถเรียนรู้จากข้อพระคำในวันนี้ประการแรกครับเราทุกคนล้วนเป็นของพระเจ้าโรมบทที่14ข้อ4ท่านเป็นใครจึงกล่าวโทษบ่าวของคนอื่นบ่าวคนนั้นจะตั้งมั่นหรือจะล่มจมก็สุดแล้วแต่นายของเขาและเขาจะตั้งมั่นแน่นอนเพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสามารถให้เขาตั้งมั่นได้สิ่งที่จะทำให้เราสามารถยอมรับความแตกต่างได้ประการแรกครับเราต้องมองเห็นตัวเองและคนอื่นด้วยสายตาของพระเจ้าว่าสุดท้ายแล้วเราทุกคนล้วนเป็นของพระเจ้าและเป็นบ่าวรับใช้ของพระองค์พระองค์ทรงเป็นองค์ราชาของอาณาจักรที่เราได้ย้ายเข้ามาและเราทุกคนล้วนอยู่ใต้การปกครองของพระองค์ไม่แตกต่างกันเลยเราจึงไม่ใช่นายของคนอื่นที่จะไปตัดสินใครในเรื่องรายละเอียดจุกจิกของชีวิตของคนคนนั้นตราบใดที่เขาไม่ได้ทำบาปหรือชักจูงคนอื่นให้หลงผิดไปผู้ที่เป็นนายของเราทุกคนนั้นคือพระเจ้าผู้เดียวครับที่ได้มายอมตายเพื่อเราเพื่อเราเป็นของพระองค์และเป็นผู้ที่จะทำให้คนเหล่านั้นตั้งมั่นคงได้อยู่โดยพระองค์เองและนี่คือสิ่งที่ข้อ7ได้พูดเสริมให้กับเราบอกว่าเราไม่ได้อยู่เพื่อตัวเองเราไม่ได้ตายเพื่อตัวเองถ้าเรามีชีวิตอยู่ก็อยู่เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ถ้าเราตายก็ตายเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะมีชีวิตอยู่หรือตายไปก็ตามเราก็เป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้าเปาโลกำลังย้ำกับเราว่าเมื่อเรามาอยู่ในพระคริสต์แล้วเราไม่ได้เป็นของตัวเองอีกต่อไปชีวิตเราจึงไม่ใช่แค่เรื่องของเราและการปฏิบัติตัวของคนอื่นที่เขามีต่อพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นการกินหรือไม่กินอะไรเชื่อว่าวันไหนดีกว่าวันไหนการแต่งตัวไปร่วมนมัสการควรจะแต่งตัวอย่างไรก็ไม่ใช่เรื่องของเราที่เราจะไปตัดสินเขาเช่นเดียวกันเพราะเราทุกคนเป็นของพระเยซูทั้งคนที่ยังมีชีวิตอยู่และคนที่จากโลกนี้ไปแล้วพระเจ้าทรงเป็นเจ้าชีวิตของชีวิตของเขาไม่ใช่เราที่เป็นเจ้าชีวิตของเขาดังนั้นเราไม่ควรที่จะวางตัวเป็นเจ้านายหรือเป็นผู้พิพากษาของใครครับในเรื่องที่เป็นรองแต่ควรจะให้เกียรติกันและให้พื้นที่แก่พระคุณของพระเจ้านี่คือท่าทีแรกที่เราจะต้องเรียนรู้เป็นท่าทีความถ่อมใจเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์พระองค์ไม่ได้ทรงพิพากษาหรือตัดสินคนอื่นๆในสิ่งที่เขาปฏิบัติภายนอกแต่พระองค์ให้โอกาสคนเหล่านั้นที่จะได้พบกับพระองค์ได้กลับใจจากความบาปจากนิสัยที่ไม่ได้อยู่ภายในและให้พระองค์เป็นผู้นำชีวิตของเขาด้วยตัวเอง ประการที่2ครับแรงจูงใจของเราคือสิ่งที่สำคัญโรมบทที่14ข้อ6ได้พูดไว้บอกว่าคนต่างๆที่เขาถือวันก็ถือเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า คนที่กินทุกสิ่งก็กินเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพราะเขาขอบคุณพระเจ้าและคนที่ไม่กินก็ไม่กินเพื่อถวายพระเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าและยังขอบคุณพระเจ้าเช่นเดียวกันอาจารย์เปาโลชี้ให้เราได้เห็นว่าท่ามกลางวิถีปฏิบัติที่แตกต่างกันของพี่น้องเหล่านี้แต่แท้จริงแล้วครับทุกคนก็ล้วนปฏิบัติออกมาจากท่าทีที่ต้องการถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเป็นการขอบพระคุณพระเจ้าเพียงแต่วิธีการที่แต่ละคนจะถวายเกียรติแด่พระเจ้านั้นอาจจะมีการแสดงออกที่แตกต่างกันไปซึ่งถ้าตราบใดที่ไม่ได้เป็นพฤติกรรมหรือความผิดบาปที่พระคัมภีร์ห้ามไว้ชัดเจนนั่นก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องตัดสินคนเหล่านั้นยกตัวอย่างที่อาจจะได้เห็นชัดครับเช่นรูปแบบหรือวิธีการนมัสการพระเจ้าของแต่ละคนในคริสตจักรบางคนอาจจะชอบการนมัสการที่เงียบสงบขณะที่บางคนชอบการนมัสการที่มีชีวิตชีวาตื่นเต้นส่งเสียงดังแต่ทั้งสองคนก็ล้วนอยากจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าผ่านทางการนมัสการของตนเองนี่จึงเป็นมุมมองที่สำคัญครับว่าหากเราต้องการที่จะรักผู้อื่นได้ตามพระบัญญัติของพระเจ้าเราจะต้องยึดถือแนวคิดเหมือนอย่างอาจารย์เปาโลนี้และสิ่งสุดท้ายที่อาจารย์เปาโลได้ให้มุมมองกับเราในการที่เราจะไม่ตัดสินผู้อื่นก็คือเราทุกคนนั้นจะต้องทูลเรื่องราวต่อพระเจ้าในโรมบทที่14ข้อ9ถึง10ได้บอกว่าทำไมท่านจึงกล่าวโทษพี่น้องของท่านหรือท่านผู้เป็นอีกฝ่ายหนึ่งทำไมท่านจึงดูหมิ่นพี่น้องของท่านเพราะว่าเราทุกคนต้องยืนอยู่ต่อหน้าบัลลังก์พิพากษาของพระเจ้าและข้อ12เช่นเดียวกันที่บอกว่าฉะนั้นเราทุกคนจะต้องทูลเรื่องราวของตัวเองต่อพระเจ้าพระคัมภีร์ข้อนี้บอกกับเราว่าไม่ว่าเราจะตัดสินใครก็ตามบนโลกนี้สุดท้ายแล้วเราเองจะต้องเป็นคนที่ยืนอยู่ต่อหน้าบัลลังก์พิพากษาของพระเจ้าเพื่อรายงานเรื่องราวของตัวเองอาจารย์เปาโลไม่ได้บอกว่าไม่ต้องสนใจใครเลยครับแต่อาจารย์เปาโลกำลังบอกว่าแทนที่เราจะไปโฟกัสกับการตัดสินคนอื่นเราควรจะไปโฟกัสว่าตัวเราเองนั่นแหละที่มีชีวิตที่พอพระทัยพระเจ้าหรือยังเพราะว่าในวันสุดท้ายพระเจ้าจะไม่ได้ถามเราว่า คนนั้นหรือคนนี้ทำถูกต้องหรือเปล่าแต่พระองค์จะถามตัวคุณเองว่า เจ้าได้ซื่อสัตย์กับสิ่งที่เรามอบให้กับเจ้าหรือไม่นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมุมมองของเราทั้งหมดให้เราเห็นว่าเราไม่ได้อยู่เพื่อตัดสินว่าใครผิดหรือใครถูกแต่เราอยู่เพื่อพระองค์และเราทุกคนก็ต้องยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าไม่ใช่ต่อหน้ากันและกันในวันสุดท้ายที่พระองค์นั้นจะมาพิพากษาเราดังนั้นครับพี่น้องคริสตจักรคือที่ที่เราทุกคนมาอยู่ร่วมกันไม่ใช่สถานที่ที่ทุกคนจำเป็นจะต้องปฏิบัติทุกอย่างเหมือนกันแต่ที่นี่คือครอบครัวของพระเจ้าที่รวมคนหลากหลายให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในฝ่ายวิญญาณผ่านทางพระเยซูคริสต์และในพระคุณของพระเจ้ามีที่ว่างสำหรับความแตกต่างและถ้าเรารักเพื่อนบ้านอย่างแท้จริงเราจะไม่รีบด่วนตัดสินพวกเขาในวิธีปฏิบัติที่เขาแสดงออกต่อพระเจ้าเราไม่ได้รับการไถ่เพื่อมาตัดสินคนอื่นในเรื่องปลีกย่อยต่างๆเหล่านี้แต่เราได้ถูกไถ่มาเพื่อที่จะรักและอดทนและสร้างชีวิตของกันและกันให้เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้นและวางใจว่าพระองค์จะเป็นผู้ทำงานในชีวิตของแต่ละคนอย่างแตกต่างกันเพื่อนำทุกคนไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่สุดท้ายนี้ครับเราทุกคนล้วนต้องเป็นผู้ที่ยืนอยู่ในพระคุณของพระเจ้าร่วมกันทั้งหมดไม่ใช่ด้วยความคิดว่าเราถูกกว่าแต่ด้วยความถ่อมใจต่อหน้าพระเจ้า ที่เรานั้นจะเชื่อในส่วนดีของกันและกันอยู่เสมอให้เราร่วมอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ในวันนี้ที่พระองค์ได้สอนเราที่เรานั้นจะไม่ตัดสินกันและกันในสิ่งที่เป็นเรื่องรองในสิ่งที่เป็นเรื่องจุกจิกหรือวิธีปฏิบัติความคิดในเรื่องปลีกย่อยที่ไม่เป็นเหมือนกันแต่ขอให้เรานั้นมองทุกคนด้วยสายตาของพระเจ้าว่าเมื่อทุกคนนั้นรักพระเจ้าเมื่อทุกคนต้องการถวายเกียรติแด่พระเจ้าเราจะมีพื้นที่ให้กับพระคุณของพระเจ้าที่จะทำงานในชีวิตของคนต่างๆเหล่านั้นและให้พระองค์นั้นเป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลงเขาให้เป็นเหมือนพระองค์มากยิ่งขึ้นและเราจะอุทิศตัวในการอธิษฐานเผื่อพี่น้องเหล่านั้นที่เราอาจจะรู้สึกว่าเขามีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เหมือนกับเราที่เราจะยอมรับกันและกันพระเจ้าและหากสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เขาทำไม่ถูกต้องกับพระเจ้าเป็นความบาปผิดขอพระเจ้าประทานสติปัญญาให้กับเราที่เราจะตักเตือนกันและกันด้วยความรักในพระคริสต์เพื่อที่จะนำคนต่างๆเหล่านั้นกลับมาสู่เส้นทางของพระองค์เราขอพระองค์นั้นที่จะทรงนำเราในการใช้ชีวิตร่วมกันในฐานะคริสตจักรที่เต็มไปด้วยความรักของพระองค์เราอธิษฐานร่วมกันในสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอฝากคำถามสำหรับวันนี้ให้พี่น้องได้ไปคิดต่อนะครับว่าคุณอยากให้พระเจ้าช่วยเปลี่ยนท่าทีใดในชีวิตของคุณเพื่อคุณจะสามารถมองเห็นพี่น้องที่แตกต่างจากคุณด้วยสายตาของพระเจ้าได้มาร่วมแบ่งปันมุมมองของคุณนะครับในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับและถ้าพี่น้องได้รับพระพรนะครับจากรายการของ CGN Thai และรวมถึงรายการ Living Life อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่อง YouTube และ Facebook ของ CGN Thai นี้ด้วยกันและถ้าพระเจ้าแตะใจของท่านพี่น้องสามารถมีส่วนในการที่จะอธิษฐานเผื่อและถวายทรัพย์เพื่อสนับสนุนภารกิจ CGN Thai นี้เพราะว่าเราเป็นภารกิจครับที่รับการสนับสนุนจากพี่น้องของเรา 100% เลยครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการ เพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไป ด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN Thai ขอบคุณครับ